มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มาดามแป้งแชร์ภาพสุดประทับใจ พระราชินีทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตา ปลื้มปิติหาที่สุดมิได้ เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดงานวันสตรีไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ในโอกาสนี้นางนวลพรรณล่ำซำหรือที่รู้จักกันในนามมาดามแป้ง ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าถวายรายงานและร่วมกิจกรรมภายในงาน พร้อมทั้งได้แชร์ภาพประทับใจ ผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ ในภาพดังกล่าวพระราชินีมีพระอัธยาศัยอ่อนโยนเป็นกันเอง และเปี่ยมด้วยพระเมตตา ทั้งนี้งานวันสตรีไทยจัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเชิดชูเกียรติสตรีไทยในหลากหลายสาขาอาชีพ ส่งเสริมบทบาทสตรีในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติอย่างยั่งยืน โดยปีนี้จัดภายใต้แนวคิดพลังสตรีไทย ก้าวไกลด้วยเทคโนโลยีนวัตกรรมและองค์ความรู้ ปลื้มปิติหาที่สุดมิได้ มาดามแป้งแชร์ภาพสุดประทับใจ พระราชินีทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตา ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ